ก็ยอมรับว่าน้องน้องมินก็เป็นคนที่มี character เป็นตัวของเขาที่ เบนก็ยอมรับว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่ เข้ากับเบนมากๆ มันเหมือนทอมแอนด์เจอรี่บางวันดีบางวันอาจจะมีเรื่อง มีเรื่องต้องปรับความเข้าใจแต่เบนมีความสุขมากนะเพราะทุกวันนี้ มันคือชีวิตจริงอ่ะที่เราอ่ะผ่านทุกๆวันมาแล้วมันก็กลายเป็น lesson learn เป็นความสุขในแต่ละวันและสุดท้ายแล้วก็กลายเป็น เบนว่าเบนรักมินมากขึ้นทุกๆวันเลยไม่เคยรักเขาน้อยลง และสุดท้ายอ่ะ เบน สิ่งที่เบนมีความสุขที่สุดคือมินเขายอมที่จะตัดสินใจเดินหน้าไปข้างหน้ากับชีวิตที่ข้างหน้าเบนก็ เบนก็ไม่รู้หรอกว่าข้างหน้ามันจะเจออะไรบ้างแต่อย่างหนึ่งที่เบนรู้คือเราจะมีกันและกันตลอดไปแล้วครับ ครับ
Swaying room as the music starts. Strangers making the most of the dark. Two by two, their bodies become one.
สวัสดีครับ ผมในนามของ ญาติ เจ้าบ่าว จะมาขอการสู่ขอ ทางญาติผู้ใหญ่ของ แฟน เบนชื่อมิ้นใช่ไหม ชื่อซ้ำๆกันจำยาก ครับ
ก็ ในเมื่อทางฝ่ายชายนี่มาสู่ขอนะฮะ ผมก็คงจะไม่มีขัดข้องอะไรนะครับ ก็ยินดีที่จะ ยกหลานมิ้นนะครับ ให้เป็นครอบครัวเดียวกัน
You feel it in my kiss. I'm crazy for you. Crazy for you. Trying hard to control my heart. I walk over to where you are. Eye to eye, we need no words at all.
Slowly now we begin to move. Every breath I'm deeper into.
ครับ แต่แต่ว่าอันเนี้ยเป็นน่าจะวาเลนไทน์แต่อันเนี้ยวันที่พามินไปเจอญาติญาติครั้งแรกภูมิใจมาก
ที่ไหนครับที่ไหนครับ
แชงกรีล่าครับ
ไหนล่ะติ่มซำ
ครับ โอ้โห อันนี้ไม่เขามินไม่เคยบอกนะ มินเคยบอกด้วยเหรอ
บอกมิ้นเคยบอก เออ ถามมาแล้วค่ะ
เจ็ดโมงเจ็ดโมง ตอนเช้าโหคนช่วยเยอะมากเลย <laughs> ทำอะไรกัน
ขอท่านี้
โอ้โห
เอ่อน้องเบนร้องเพลงรักให้น้องมิ้นสักจากใจอะค่ะสักเพลงหนึ่งนะคะ
อยากจะเป็นคนดีที่ดีที่สุด อยากจะเป็นผู้ชายที่พร้อมทุกอย่าง อยากจะเป็นดังแสงสว่างสดใส อยากให้เรามีบ้านของหัวใจ เนิ่นนานแค่ไหน ฉันจะไม่เปลี่ยนใจจากคนนี้ วันนี้เบนมีความสุขมาก และเบนก็อยากให้ความสุขเนี้ยไปส่งต่อถึงครอบครัวของหลุย แล้วก็ตัวมินเอง ให้มินได้เห็นว่าจริงๆอ่ะเรามีชีวิตคู่ที่มีความสุขกันได้ตลอดไปครับ จะดูแลน้องของหลุยให้ดีครับ รักมากครับ ขอบคุณมาก
Touch me once and you know it's true. I never wanted anyone like this.
Isn't
It's all brand new.
wonderful?
You feel it in my kiss. I'm crazy for you.
สัญญาจะดูแลมินให้ดี สัญญาจะเสมอต้นเสมอปลายเป็นคู่ชีวิตที่ดี มีกันและกันตลอดไปนะ
Trying hard to control my heart. I walk over to where you are. Eye to eye, we need no words at all. Slowly now we begin to move. Every breath I'm deeper into
จะรักและดูแลผู้หญิงคนนี้คนเดียวตลอดไปเลย
If you read my mind, you I'm crazy for you. Touch me once and you know it's true. I never wanted anyone like this. It's all brand new. You feel it in my kiss. You feel it in my kiss because I'm crazy for you.
ใหญ่ มากเลย
Touch me once and you know it's true. I never wanted anyone like this. It's all brand new. You feel it in my kiss. I'm crazy for you. Crazy for you. Crazy for you. Crazy for you. It's all brand new. I'm crazy for you. And you know it's true. I'm crazy, crazy for you. It's all brand new. I'm crazy for you. It's all brand new. I'm crazy for you. And you know it's true. Yeah, I'm crazy for you. Crazy for you, baby.